สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL THE HERMIT Tarot พบกันอีกครั้งวันนี้สำหรับไพ่ทาโร่สายจิตวิญญาณสำหรับชุมชนครอบครัวการตื่นรู้ โดยให้ไพ่เป็นตัวกลางสื่อสารข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ Higher Self เทวดาประจำตัวของคุณ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์พลังงานของท่านที่เข้ามารับชม แจ้งเพิ่มเติมหากคุณเห็นคลิปนี้ไม่ว่าจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตาม อาจจะหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้ว หนึ่งเดือน สองเดือน หรือ หนึ่งปี สองปี เมื่อคุณเห็นคลิปนี้จะเป็นข้อความสำคัญที่ส่งถึงคุณโดยตรง ขออนุญาตดูพลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้สภาวะพลังงานภาพรวม การเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ สภาวะพลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชม พลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชมใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า พลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ห้าใบ พลังงานตัวตนสถานการณ์ของท่านในการเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ พลังงานตัวตนของคุณใบที่หนึ่ง ราชาดาบ ใบที่สอง ราชาไม้ ใบที่สาม อัศวินไม้ อัศวินดาบ ใบที่สี่ Five of Wands ห้าไม้ ใบที่ห้า Page of Swords เด็กถือดาบ พลังงานตัวตน สภาวะพลังงานของคุณในช่วงนี้พลังงานของจิตวิญญาณของผู้นำ จิตวิญญาณของนักสู้ จิตวิญญาณของผู้ที่มีความสามารถ มีประสบการณ์ ผ่านการต่อสู้ ผ่านการเรียนรู้ การพัฒนาจิตวิญญาณผ่านปัญหาวิบากกรรมผ่านการเดินทาง การเดินทางผ่านความทุกข์ยาก การก้าวข้ามจากความทุกข์ การเดินทางไกล การเดินทางต่อสู้กับความทุกข์ ปัญหาวิบากกรรมมรสุมชีวิต การเดินทางเข้าสู่เส้นทางแสงสว่างภายใน การเดินทางค้นหาตัวตน การก้าวเข้าสู่แสงสว่าง การตื่นรู้ การก้าวข้ามจากปัญหา บททดสอบวิบากกรรม การเรียนรู้ การเติบโต การพัฒนาจิตวิญญาณสู่ความแข็งแกร่งสู่พลังแห่งความมุ่งมั่น การเริ่มต้นการต่อสู้ การเดินทางครั้งใหม่ด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่นจิตวิญญาณของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่จิตวิญญาณของผู้นำ ผู้นำทางผู้นำแสงสว่างผู้นำแห่งการงาน ผู้นำแห่งภารกิจผู้มีความรับผิดชอบสูง ผู้มีความสามารถรอบด้านผู้มีประสบการณ์ พลังงานของตัวคุณพลังงานของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ผู้นำ ผู้นำแห่งผู้คนผู้นำแห่งจิตวิญญาณผู้นำ ที่มีพลังแห่งความมุ่งมั่นความแข็งแกร่ง ผู้นำที่มีประสบการณ์ การต่อสู้การผ่านปัญหาการแก้ไขปัญหาการก้าวข้าม จากบททดสอบการพัฒนาจิตวิญญาณ สู่นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นักสู้ผู้แข็งแกร่ง ผู้มีความฉลาดมีไหวพริบมีปฏิภาณ มีความสามารถรอบด้านมีทักษะประสบการณ์ มีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งจิตวิญญาณตัวตนของคุณ จิตวิญญาณของผู้นำจิตวิญญาณของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่การก้าวข้าม จากปัญหามาอย่างมากมายเพื่อเติบโต พัฒนาจิตวิญญาณการไม่ยอมแพ้ จิตวิญญาณที่ไม่อ่อนแอจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งของคุณ นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่การเริ่มต้นสู่ภารกิจครั้งใหม่ พลังงานแห่งสติปัญญาความมุ่งมั่น passion อุดมการณ์ที่แรงกล้าในใจผู้นำแห่งแสงสว่าง การเดินทางสู่ภารกิจครั้งใหม่ พลังงานตัวตนของคุณพลังของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่พลังของ การเป็นผู้นำการพูนผู้นำทางการต่อสู้กับปัญหาวิบากกรรมการพัฒนาจิตวิญญาณการไม่ยอมแพ้จิตวิญญาณของนักสู้ผู้แข็งแกร่งสู่การเป็นผู้นำทาง ผู้นำแห่งแสงสว่างให้กับผู้คนต่อไป พลังงานที่มหัศจรรย์ของตัวคุณ ข้อความต่อไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ Higher Self เทวดาประจำตัวของคุณจักรวาลต้องการสื่อสารให้คำนำทางเป็นข้อความโดดเด่นเรื่องใดวันนี้ ให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความ ถึงคุณโดยตรงเป็นเรื่องสำคัญ คำแนะนำข้อความสำคัญคำเตือน สิ่งที่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ต้องการนำทาง สื่อสารผ่านไพ่โดยตรงสำหรับจิตวิญญาณของคุณจิตวิญญาณของการเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของนักสู้ ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ไม่ยอมแพ้ผู้มีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง ใบที่หนึ่ง เก้าถ้วย ใบที่สอง เจ็ดไม้ ใบที่สาม เด็กถือถ้วย ใบที่สี่ The World ใบที่ห้า The Empress พลังงานของตัวคุณ พลังงานของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ พลังงานตัวตนของผู้นำ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดมาเพื่อสั่งสมบุญบารมี บุญบารมีแห่งการให้ การทำทาน การให้ความเมตตา การให้ความช่วยเหลือผู้คน การส่องแสงสว่างนำทางให้กับผู้คนผู้นำ ผู้ช่วยเหลือผู้นำทางบารมีที่ยิ่งใหญ่ พลังงานตัวตนของคุณผู้ที่ผ่านการต่อสู้ ผ่านประสบการณ์จริง การก้าวข้ามปัญหาเพื่อเรียนรู้ เติบโตสู่แสงสว่างสู่เส้นทางการตื่นรู้ สู่ภารกิจครั้งใหม่ ภารกิจที่จะนำทาง ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป จากประสบการณ์ที่คุณได้ผ่านมาโดยตรงของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คำแนะนำจากจักรวาลข้อความสำคัญสำหรับวันนี้ ข้อมูลเพิ่มเติม ข้อความสำคัญ Nine of Cups ความอุดมสมบูรณ์ การก้าวเข้าสู่ความมั่นคงในชีวิตเจ็ดไม้ การต่อสู้การไม่ยอมแพ้ความมุ่งมั่นความพยายาม อุดมการณ์พลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ในตัวตนพลังต่อภารกิจ เด็กถือถ้วยการเริ่มต้นสู่ความสุขครั้งใหม่การเริ่มต้นสู่ชะตาครั้งใหม่ โอกาสที่ดีแรงบันดาลใจ The World ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความพร้อมภารกิจที่ยิ่งใหญ่การเดินทางไกลการเดินทาง สู่ภารกิจครั้งใหม่ The Empress ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ความพร้อมในตัวตนจิตวิญญาณของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ผู้ให้แห่งพลังแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ชะตาชีวิตครั้งใหม่ของคุณการก้าวเข้าสู่ ภารกิจครั้งใหม่จิตวิญญาณของนักสู้ของคุณนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ นักสู้ผู้เกิดมาเป็นผู้นำทางผู้นำแสงสว่าง ผู้นำทางที่ไม่ยอมแพ้ ไม่อ่อนแอมีความแข็งแกร่ง แม้จะเจอกับปัญหาวิบากกรรมที่หนักหนาก็จะก้าวข้ามไป การก้าวข้ามจากวิบากกรรมปัญหาการ ไปสู่จุดหมายที่ยิ่งใหญ่ด้วยพลัง พลังแห่งความแข็งแกร่ง พลังแห่งความมุ่งมั่นในใจ พลังแห่งสติปัญญา ความรอบรู้การได้รับโอกาสที่ดีการเริ่มต้นสู่ชะตาชีวิตครั้งใหม่ การเปลี่ยนแปลงสู่ชะตาชีวิตครั้งใหม่สู่ความสุข ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความพร้อม ความพร้อมในตัวตนเก้าถ้วย การเงินการงานความเป็นอยู่ชีวิตที่ดีการจบสิ้นจากวิบากกรรม การหลุดพ้นจากความมืดการหลุดพ้นจากความทุกข์ การก้าวเข้าสู่ความสุขครั้งใหม่ ชะตาชีวิตครั้งใหม่รางวัลของคุณ รางวัลสำหรับคนเก่ง รางวัลสำหรับนักสู้ รางวัลสำหรับผู้มีจิตใจ ที่ไม่ยอมแพ้นักสู้ผู้นำทาง นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ที่ต่อสู้กับปัญหามาอย่างมากมาย จักรวาลมองเห็น ฟ้ามีตา สวรรค์มีตา จักรวาลนำทางมอบของขวัญ รางวัลแด่นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นักสู้แห่งการเดินทางไกล การเดินทางไกล การเริ่มต้นสู่ชะตาชีวิตครั้งใหม่ การเริ่มต้นสู่ การได้รับความช่วยเหลือโอกาสที่ดี การได้รับความช่วยเหลือ จากจักรวาลรางวัลสำหรับนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่การได้รับ เติมการเติบโตการก้าวเข้าสู่ชะตาชีวิตครั้งใหม่ความสุข ความมั่นคงในชีวิตรากฐานที่มั่นคงความอุดมสมบูรณ์ ความสุขความสมหวังความสมปรารถนา ฝันที่เป็นจริงการก้าวเข้าสู่แสงสว่าง แห่งความมั่งคั่งด้านจิตวิญญาณภายในการค้นพบ กับความสุขความสงบที่แท้จริงความสุขสงบ พลังแห่งแสงสว่างเวทมนต์ที่อยู่ในตัวคุณพลังแห่งแสงสว่าง ที่ยิ่งใหญ่แสงสว่างที่จะส่องแสงนำทางเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป สำหรับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ภารกิจของตัวคุณภารกิจของผู้นำพลังงานตัวตนของคุณจิตวิญญาณที่แท้จริงการเกิดมาเพื่อนำทางการเกิดมาเพื่อส่องแสงสว่างให้กับผู้คน ผู้คนที่กำลังเดินในความมืดในค่ำคืนอันมืดมิดแห่งจิตวิญญาณผู้คนที่เผชิญกับปัญหาความทุกข์วิบากกรรม บุญบารมีพลังงานแสงภารกิจของคุณ การส่องแสงเปล่งประกายในตัวคุณ เพื่อนำทางส่องแสงสว่างนำทางให้กับผู้คนได้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้หลุดพ้นจากความมืดเข้าสู่แสงสว่าง หลุดพ้นจากประสบการณ์จริงที่คุณได้ก้าวข้ามผ่านมาเพื่อนำทางส่องแสงสว่างช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป พลังงานของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่การได้รับการเปลี่ยนแปลงสู่ชะตาชีวิตครั้งใหม่การได้รับการก้าว สู่ชะตาชีวิตแห่งความสุข ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์รางวัลที่ยิ่งใหญ่ของคุณ รางวัลของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่รางวัลของนักรบผู้แข็งแกร่ง Lightworker นักรบแห่งแสงสว่าง ข้อความสำคัญจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ Higher Self เทวดาประจำตัวต้องการให้คำแนะนำนำทาง ชะตาชีวิตครั้งใหม่รางวัลของคุณรางวัลของนักสู้ โดดเด่นสำคัญคำแนะนำจากจักรวาลนำทาง ให้ไพ่สื่อสารถึงคุณโดยตรง จักรวาลให้คำนำทางแสงสว่างเพื่อนำทางคุณ คำแนะนำเพิ่มเติมจากจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นำทาง แด่นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่การรับรางวัลรางวัลแห่งนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ รางวัลจากจักรวาลที่จะมอบให้คุณสำหรับผู้มีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งนักสู้ผู้ไม่เคยยอมแพ้กับปัญหาผู้มีความอดทนมีการเสียสละมีการต่อสู้มีความพยายาม พยายามที่จะเติบโตเข้าสู่จุด จุดแห่งความสูงสุดจุดแห่งความสำเร็จเพื่อนำทางช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปพลังของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คำแนะนำจากจักรวาล ส่งท้ายห้าใบพลังงานตัวตนของคุณนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ รางวัลที่ยิ่งใหญ่รางวัลที่สวยงามรางวัลจากจักรวาลรางวัลแด่นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ รางวัลของคุณ สิบดาบ The Devil อัศวินถือไม้ เจ็ดเหรียญ สี่เหรียญ การก้าวเข้าสู่ชะตาชีวิตครั้งใหม่ รางวัลแห่งนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่รางวัลของคุณนักสู้ ผู้ต่อสู้ไม่ยอมแพ้ ผู้มีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง การก้าวข้ามจากปัญหาบททดสอบวิบากกรรม การหลุดพ้น การก้าวขึ้นสู่แสงสว่าง การตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ จิตวิญญาณของนักรบผู้นำ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่รางวัลสำหรับคุณรางวัล รางวัลสำหรับนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่การจบสิ้นสิบดาบ การจบสิ้นจากปัญหาความทุกข์วิบากกรรม การสิ้นสุดเคราะห์กรรม การหมดสิ้นจากความทุกข์ยากลำบาก การหลุดพ้นจากพลังงานด้านมืด The Devil การหลุดพ้นจากพลังงานความชั่วร้าย ปมกรรมความทุกข์ที่อยู่ในใจพลังงานด้านลบ การคิดการทำในสิ่งที่ผิด พลังงานด้านลบด้านมืดที่อยู่ในใจที่จะได้รับการเคลียร์การล้าง ให้หมดไปด้วยพลังงานแห่งแสงสว่างบุญบารมีของพลัง นักสู้บุญบารมีแห่งการตื่นรู้ การเห็นแสงสว่าง ในตัวตนพลังบุญบารมีการทำสมาธิ การฝึกจิตถือศีลการภาวนาการปล่อยวางจะเคลียร์ล้าง พลังงานด้านมืดที่อยู่ในตัวตนพลังงานด้านลบให้หมดไป เพื่อเริ่มต้นเข้าสู่ชะตาชีวิตครั้งใหม่ การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ การเริ่มต้นเดินทาง สู่ความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ การเติบโตการขยับขยายการก้าวเข้าสู่ความมั่งคั่ง ความมั่นคงในชีวิต รากฐานชีวิตที่มั่นคงรางวัลจากจักรวาล รางวัลที่จะมาเติมเต็มตัวคุณจิตวิญญาณของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่การไม่ยอมแพ้ การต่อสู้จะนำทางสู่ของขวัญสู่พรจากจักรวาล รางวัลแด่นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ การเติบโตการขยับขยายการได้เก็บเกี่ยวสิ่งที่ทำ หน้าที่การงานสิ่งที่ทำความตั้งใจความพยายาม สิ่งที่ทำจะไม่สูญเปล่าจะออกดอกออกผล อย่างสวยงามให้ได้เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวสู่ความสุขความมั่งคั่ง ความสำเร็จความสุขความสมหวังความสมปรารถนา การนั่งบนกองเงินกองทองความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ชีวิตความมั่งคั่งรายได้การเงิน ความสำเร็จในหน้าที่การงานความเป็นอยู่ที่ดี ปัจจัยภายนอกวัตถุบ้านอสังหาริมทรัพย์ความเป็นอยู่ที่ดี บุญบารมีอำนาจวาสนา การจบสิ้นจากความทุกข์การก้าวเข้าสู่แสงสว่าง แสงสว่างแห่งความสุขแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่แสงสว่างแห่งการตื่นรู้ การเติมเต็มตัวตนเพื่อเข้าสู่ความมั่นคงความบริบูรณ์ เมื่อคุณมีความบริบูรณ์เติมเต็มในตัวตนที่เพียงพอ พอที่จะเผื่อแผ่เหลือแบ่งปันให้กับผู้คนต่อไปสำหรับภารกิจครั้งใหม่ภารกิจแห่งการตื่นรู้ภารกิจแห่งแสงสว่างภารกิจของนักรบแห่งแสงภารกิจของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่การให้ การให้ความรักการให้ความหวังดีการให้อภัย การให้ที่ไม่มีเงื่อนไขพลังแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่ เมื่อคุณมีความบริบูรณ์เติมเต็มตัวตนที่เพียงพอ พอที่จะเผื่อแผ่ให้กับผู้คนต่อไปอีกมากมาย พลังที่มหาศาลมหัศจรรย์ในตัวคุณพลังของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่การต่อสู้การเดินทางผ่านความทุกข์ยาก การได้รับรางวัลจากจักรวาลรางวัลแด่นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ รางวัลแห่งความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ในชีวิต เพื่อที่จะเติมเต็มตัวตนเพื่อนำทางสู่การช่วยเหลือต่อไป สรุปทิ้งท้ายเพิ่มเติมสำหรับไพ่ชุดแรกสามใบ จิตวิญญาณตัวตนของคุณนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นักรบแห่งแสงสว่าง นักสู้ผู้ต่อสู้ผ่านอุปสรรคขวากหนาม ความยากลำบากในชีวิต การไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง จะนำทางสู่ความสุขการหลุดพ้นจากความทุกข์การจบสิ้นจากวิบากกรรมการหลุดพ้นจากความทุกข์การก้าวข้ามจากความมืดการเข้าสู่ความสุขครั้งใหม่จิตวิญญาณของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นักสู้นักรบแห่งแสงสว่างการนำทาง การหลุดพ้นจากวิบากกรรมการก้าวเข้าสู่ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์จิตวิญญาณตัวตนของคุณ การเกิดมาเป็นผู้นำทาง ราชาไม้การเป็นผู้นำทางการเป็นผู้นำ ผู้นำที่ต้องผ่านประสบการณ์จริงผ่านปัญหาวิบากกรรมบททดสอบ การไม่ยอมแพ้เป้าหมายที่ชัดเจนในใจพลังแห่งความมุ่งมั่น อุดมการณ์พลัง passion ที่อยู่ในใจ passion ที่รุนแรงพลังแห่งอุดมการณ์ที่แรงกล้าพลัง ที่จะนำทางสู่การหลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้เพื่อนำทางช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป อัศวินถือดาบการเดินทางไกล การเดินทางต่อสู้กับอุปสรรค ขวากหนามในชีวิต การต่อสู้กับโชคชะตา การเริ่มต้นด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น การเริ่มต้นด้วยพลังที่บริสุทธิ์ พลังที่ยิ่งใหญ่การเดินทางสู่ความสำเร็จ การมีเป้าหมาย ที่ชัดเจนในใจจิตวิญญาณของผู้มีความมุ่งมั่น ผู้มีความทะเยอทะยาน ผู้มี passion อุดมการณ์ที่แรงกล้าในสิ่งที่ทำ สิ่งที่ทำอาจจะต้องเผชิญกับปัญหา ห้าไม้ปัญหาวิบากกรรมความขัดแย้งที่จะมาเป็นตัว บททดสอบจิตวิญญาณเพื่อฝึกความแข็งแกร่งเพื่อก้าวข้ามปัญหา เพื่อเติบโตสู่ภารกิจครั้งใหม่ เพื่อเติบโตสู่ความสุข ความมั่งคั่ง เพื่อสติความมั่นคงทางด้านอารมณ์ จิตวิญญาณ วุฒิภาวะการเติบโตเมื่อก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรค การเรียนรู้การมีสติ จะนำทางสู่ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ความพยายาม การต่อสู้สิ่งที่ทำจะไม่เหนื่อยเปล่าไม่สูญเปล่า จะรับเป็นของขวัญจากจักรวาลรางวัลและนักสู้ การออกดอกออกผลจากสิ่งที่ทำความพยายามความทุ่มเทความมุ่งมั่น การเติบโตสู่แสงสว่าง การได้รับผลของการกระทำ การได้รับรางวัลจากจักรวาลจิตวิญญาณของนักสู้ ความพร้อมความมุ่งมั่นการไม่หวาดกลัวการไม่หวาดเกรงการไม่อ่อนแอ จิตวิญญาณของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่การไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตาการต่อสู้ จิตวิญญาณที่แข็งแกร่งจะนำทางสู่ความสุข ความมั่งคั่งการนั่งบนบัลลังก์กองเงินกองทองความสุข ความบริบูรณ์ความมั่นคงในชีวิตความสุขที่จะเติมเต็มตัวตน เพื่อนำทางสู่ภารกิจครั้งใหม่ภารกิจแห่งการให้ ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ภารกิจที่เป็นตัวตนของคุณ สรุปทิ้งท้ายหนึ่งใบไพ่ใต้สำรับหกเหรียญ หกเหรียญการให้ การให้การรับ การรับสู่ความบริบูรณ์ การได้รับความช่วยเหลือหกเหรียญ การได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ การได้รับความช่วยเหลือจากจักรวาล การได้รับความช่วยเหลือ การได้รับของขวัญ พรจากจักรวาลรางวัล รางวัลที่ยิ่งใหญ่ของคุณ การได้รับในวันนี้รางวัลแห่งนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ รางวัลที่ยิ่งใหญ่รางวัลที่จะจบสิ้นจาก วิบากกรรมความทุกข์ ความเจ็บปวดรางวัลที่จะเติบโต สู่ความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ รางวัลที่จะเติบโตสู่ความสุขความสมหวัง สู่ความมั่งคั่งสู่ความอุดมสมบูรณ์ในตัวตน การเติบโตการพุ่งทะยานสู่ความสุขครั้งใหม่ ความสุขความมั่งคั่งพลังแห่งตัวตนพลัง ของคุณพลังของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่การเติบโต การก้าวข้ามจากปัญหาการไม่ยอมแพ้ ความมุ่งมั่นความพยายามจะนำทาง สู่การเปลี่ยนแปลงสู่ชะตาชีวิตครั้งใหม่สู่การได้รับ รางวัลจากจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นำทาง รางวัล ที่ยิ่งใหญ่รางวัลแห่งการให้ รางวัลที่ได้รับมาในวันนี้ที่จะเติมเต็มในตัวคุณ รางวัลของนักสู้ ผู้ยิ่งใหญ่ของขวัญที่ชิ้นใหญ่ของขวัญจากจักรวาล ความสุขความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ การหลุดพ้นจากความทุกข์วิบากกรรมการจบสิ้นจากปัญหา การได้รับผลของสิ่งที่ทำ สิ่งที่ตั้งใจความพยายามความมุ่งมั่น สิ่งที่ทำจะไม่เหนื่อยเปล่า ไม่สูญเปล่าจะรับผล การออกดอกออกผลให้เก็บเกี่ยวที่สวยงาม การเริ่มต้นสู่ ความสุขความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ การเริ่มต้นสู่ จิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่จิตวิญญาณ ของผู้ให้จิตวิญญาณของ The Empress การได้รับรางวัลจากจักรวาล รางวัลแห่งความสุข ความบริบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ พลังแห่งความสุข ที่สวยงามรางวัลของคุณ รางวัลแห่งนักสู้ ผู้ยิ่งใหญ่รางวัลที่สวยงาม การได้รับกลับมาในวันนี้ รางวัลที่ยิ่งใหญ่ของคุณ การรับความช่วยเหลือ รางวัลจากจักรวาลเพื่อมาเติมเต็มตัวตน เติมเต็มสู่ความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์ การหลุดพ้นจากความทุกข์การได้รับผลของสิ่งที่ทำการเติบโตสู่ภารกิจครั้งใหม่การเติบโต การได้รับรางวัลสู่ความสุข ความสมหวังฝันที่เป็นจริง การเติบโตการพัฒนาจิตวิญญาณสู่ผู้นำแห่งแสงสว่างการก้าวเข้าสู่จิตวิญญาณของ ภารกิจครั้งใหม่เมื่อคุณมีความบริบูรณ์เติมเต็มในตัวตนที่เพียงพอ พอที่จะเผื่อแผ่ให้กับผู้คนต่อไปสำหรับภารกิจครั้งใหม่ ภารกิจที่แท้จริงของคุณผู้นำ ผู้นำทาง ผู้นำแห่งแสงสว่าง ผู้เผื่อแผ่ ผู้ช่วยเหลือนำทางผู้คนต่อไปการให้ การให้การช่วยเหลือพลังที่ยิ่งใหญ่พลังแห่งความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขการให้ที่ไม่หวังผลตอบแทนการให้ด้วยจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์จิตวิญญาณของ ผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ The Empress จิตวิญญาณตัวตนของคุณ ให้คุณได้น้อมรับพลังงานนี้ไว้ พลังงานของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ผู้นำแห่งแสงสว่าง Lightworker นักรบแห่งแสงแสงสว่าง ที่จะนำทางช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปเมื่อความมี เมื่อคุณมีความบริบูรณ์ในตัวตน พลังงานของตัวตนของคุณนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ผ่านการต่อสู้ผ่านความทุกข์ยากไม่ยอมแพ้จิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง นำทางสู่การได้รับโอกาสที่ดีได้รับของขวัญจากจักรวาล รางวัลที่สวยงามรางวัลแด่นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ รางวัลที่จะมอบให้ที่จะเป็นความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ เพื่อเติมเต็มตัวตนของคุณรากฐาน ชีวิตที่มั่นคงเพื่อเติมเต็มแสงบารมีในตัวตนเมื่อมีการรับ มาในวันนี้เพื่อเติมเต็มตัวตนให้พร้อมจนเปี่ยมล้น ก็จะมีการให้กลับไปพลังงานที่มหัศจรรย์พลังงานแห่งการรับ และพลังงานแห่งการให้การให้ที่จะส่งต่อออกไป พลังแห่งผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่พลังงานตัวคุณพลังงานของนักสู้ ผู้ยิ่งใหญ่นักสู้ที่จะส่องแสงนำทาง ให้กับผู้คนอีกมากมายจิตวิญญาณของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ผู้นำแห่งแสงสว่างพลังแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ให้คุณได้รับพลังงานนี้ไว้พลังงานที่มหัศจรรย์ ฝากทิ้งท้ายสำหรับพลังงานของคุณพลังงานของผู้ให้ นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่การได้รับของขวัญรางวัล จากจักรวาลรางวัลแห่งนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ การได้รับมาในวันนี้จะต้องเติมเต็มตัวตนจะต้องมีการ ทำสมาธิฝึกจิตถือศีลภาวนาการปล่อยวางการละทิ้งยึดติดไม่ยึดติดในตัวตนอัตตาการปล่อยวางการคิดดี ทำดีพูดดีประพฤติดีกายดีวาจาดีใจดีจะนำทาง สู่การหลุดพ้นจากวิบากกรรมสู่แสงสว่างสู่การสร้างพลังงานบวก การส่งต่อพลังออกไปพลังแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่ ที่ส่งออกไปการให้ออกไปด้วยกฎแรงดูดจักรวาลใจรับกลับมาการได้รับกลับมาเป็นพลังบุญบารมีพลังแห่งแสงสว่าง ที่ยิ่งใหญ่พลังงานแห่งความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ ที่จะมาเติมเต็มตัวตนรางวัลแห่งจักรวาลรางวัลที่ยิ่งใหญ่ รางวัลที่สวยงามรางวัลของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ที่จะเติมเต็มตัวตนของคุณเพื่อพร้อม เพิ่มพูนบุญบารมีที่จะส่องแสงนำทาง ให้กับผู้คนต่อไปสำหรับพลังงานของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่พลังงานของผู้ให้ ผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่พลังงานที่มหัศจรรย์ของคุณพลังงาน แห่งผู้นำแห่งแสงสว่างพลังงานแห่งผู้ให้แห่งจักรวาล พลังงานที่สวยงาม พลังงานที่มหัศจรรย์ ขอบคุณสำหรับพลังงานที่สวยงามพลังงานที่มหัศจรรย์ของคุณในวันนี้ พบกันอีกครั้งสำหรับคลิปถัดไปสำหรับช่อง RAMIL THE HERMIT Tarot สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ